สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ เชื่อว่าวันนี้นะคะหลายๆคนที่กำลังเข้ามาดูคลิปนี้อยู่คงมีความสนใจที่กำลังมองหาเครื่องปั๊มนมนะคะและในฐานะที่แม่แอนเนี่ยเป็นผู้คร่ำวอดในวงการปั๊มนมเรียกว่าประสบการณ์โชคโชนเพราะเรามีลูกถึงสามคนและลูกทุกคนก็คือกินนมแม่ล้วนๆมาได้แบบปีกว่าแล้วนะวันนี้เราจะมาบอกเล่าทุกอย่างว่าแบบเอ้ยการที่จะมีนมให้ลูกกินยาวๆนะคะเราต้องเลือกเครื่องปั๊มนมที่มีคุณสมบัติยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ มีคำถามค่ะเราจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องปั๊มนมหรือเปล่าถ้าตามธรรมชาติเลยนะคะเด็กเกิดมาส่วนใหญ่ก็จะดูดนมแม่เป็นอยู่แล้วและถ้าบ้านไหนลูกดูดนมเก่งอันนี้ถือว่าคุณแม่นะคะโชคดีไปนะคะแต่ถ้าบางบ้านลูกดูดไม่เก่งดูดแป๊บแป๊บคายนะคะอันนั้นมันจะมีปัญหาแล้วเพราะว่าบางทีแบบว่าลูกดูดแป๊บแป๊บคายเงี้ยมันก็จะได้แค่นมส่วนหน้าลูกก็จะได้ความเติบโตไม่เต็มที่เลยประมาณนี้นะคะหรือบางทีคุณแม่มีปัญหาสุขภาพนะคะเพราะเต้านมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนหัวนมสั้นหัวนมบอดเอ่อไม่เหมาะที่จะให้แบบว่าลูกงับหัวนมเราอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องปั๊มนมช่วยค่ะหรือเด็กบางคนนะคะดูดนมไม่เก่งนะคะทำให้น้ำนมไม่เพียงพอนะคะคุณแม่ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องปั๊มนมเนี่ยมาช่วยกระตุ้นเพิ่มเติมนะคะอีกเคสหนึ่งก็คือคุณแม่บางคนที่จะต้องแบบว่าไปทำงานนอกบ้านหรือบางคนอาจจะเป็นคุณแม่ full time แหละแต่บางทีต้องออกไปธุระปะปังข้างนอกบ้างนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเตรียมนมแม่เนาะให้คนที่สามารถแบบว่าอยู่บ้านคอย support คอยเลี้ยงลูกให้เราเนี่ย ป้อนนมให้ลูกกินได้ค่ะแล้วถ้าลูกกินนมเก่งแม่มีนมเยอะถามว่ายังต้องใช้เครื่องปั๊มนมอีกหรือเปล่าแม่แอนบอกเลยค่ะว่าจำเป็นมากๆเลยนะคะคือถ้าสมมติลูกเราอิ่มแล้วแล้วนมเรายังเยอะเกินความต้องการแล้วเราไม่ปั๊มออกเนี่ยร่างกายมันจะบอกเองว่าเราต้องการนมลดลงนะคะนมมันก็จะแห้งลงแห้งลงและที่สำคัญนอกจากนั้นคือมันจะมีปัญหาตามมาอย่างเช่นนมคัดนมตันเต้านมอักเสบเป็นไข้ไว้ดอทสารพัดสารเพเลยนะคะเราก็เลยต้องการใช้เครื่องปั๊มนมช่วยมาระบายแถมที่สำคัญคือสามารถเก็บสต็อกให้ลูกกินไปยาวๆได้อีกด้วยค่ะอ่ะเมื่อกี้นะคะเราฟังกันไปแล้วว่าทำไมเราจะต้องใช้เครื่องปั๊มนมทีนี้คำถามต่อไปนะคะคุณสมบัติของเครื่องปั๊มนมที่ดีมันจะต้องเป็นอย่างไรนะคะอย่างแรกเลยนะคะมันจะต้องช่วยให้เราผลิตน้ำนมได้อย่างเพียงพอนะคะซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่ามีปัจจัยแบบเกี่ยวเนื่องกันมากๆเลยนะคะอย่างแรกที่แม่จะพูดถึงนั่นก็คือแรงดูดนะคะแรงดูดเนี่ยมันก็ขึ้นกับกำลังมอเตอร์ของแต่ละตัวเครื่องแม่แอนแนะนำเลยว่าให้คุณแม่เลือกซื้อที่มีกำลังมอเตอร์ที่แบบสูงไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าสูงเราแรงไปเราสามารถเบามันลงได้แต่ถ้าเราซื้อเครื่องที่กำลังมอเตอร์ต่ำถ้าเราอยากจะแบบแรงขึ้นมันเพิ่มขึ้นได้แค่สุดแค่นั้นเองอ่ะมันเพิ่มกว่านั้นมากไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะต่อไปเนาะเอ่อเครื่องจะต้องดูดได้อย่างนุ่มนวลนะคะทำให้เราไม่เจ็บเต้าเพราะถ้าดูดแรงเกินไปหรือดูดที่แบบไม่นุ่มนวลกระชากหัวนมอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณแม่วอลแวร์ไม่อยากปั๊มนมเลยนะคะอย่างสุดท้าย ก็คือการปั๊มได้เกลี้ยงเต้านะคะ ข้อนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะถ้าเราปั๊มไม่ได้เกลี้ยงเต้าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาอย่างเช่นเต้านมคัดนะคะ เต้านมอักเสบเกิดไว้ดอทอะไรประมาณนี้ หรือบางทีใช้เวลาในการปั๊มนมนานเกินไป คุณแม่ก็จะมีอาการอย่างอื่นตามมา ก็คืออย่างเช่น ปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังจากการที่นั่งปั๊มนมหรือต้องก้มนานๆอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะปั๊มแล้วจะต้องไม่เจ็บด้วย ซึ่งขนาดของกรวยปั๊มนมมีส่วนมากๆนะคะ เราก็ต้องเลือกขนาดให้มันพอดีกับหัวนมเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุค่ะ วัสดุจะต้องเป็นซิลิโคนที่เกรดดีนะคะ มันจะทำให้แบบว่ากระชับแล้วก็เข้ากับรูปทรงของเต้านมของเราได้ค่ะ แบตเตอรี่ก็สำคัญค่ะ เครื่องปั๊มนมเนี่ยจำแนกเป็นสองประเภทนะคะหนึ่งก็คือเครื่องที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัว เวลาเราจะใช้งานเราก็จะต้องไปหาปลั๊กเสียบอันนี้ อันนี้แม่แอนไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าถึงเวลาที่เราจะปั๊มเนี่ยมันไม่สะดวกมากๆเลยนะคะ ประเภทที่สองนั่นก็คือเป็นเครื่องปั๊มนมที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ เราสามารถชาร์จกลางคืนกลางวันพกแค่ตัวเครื่องออกไปใช้งานได้ อันนี้เรียกว่าสะดวกสบายมาก อย่างแม่แอนชอบมากเลยคือชอบปั๊มในรถค่ะ เพราะบางทีเราขับรถไปทำธุระเสร็จใช่ปะคือรถจะกลับบ้านเออเราปั๊มกลับมาปุ๊บมีนมให้ลูกกินทันทีค่ะ สุดท้ายนะคะ สืบเนื่องจากอันก่อนหน้านี้ที่เราพูดมานะว่าเราต้องพกเครื่องปั๊มนมออกไปทำธุระปะปังข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นขนาดของเครื่องปั๊มนมเนี่ยมีส่วนมากๆในการตัดสินใจซื้อนะคะ เราคงไม่อยากจะพกเครื่องปั๊มนมเครื่องใหญ่ๆออกไปข้างนอกนะคะ เป็นภาระเพราะว่าแค่ลำพังสัมภาระของลูกเราก็แบบเยอะมองบนอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเลือกปั๊มนมเราควรเลือกที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวกและที่สำคัญถ้าแบตอึดนะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ ฟังกันมาก็เยอะแล้วใช่ไหม หลายคนก็คงอยากจะรู้แล้วว่าวันนี้แม่แอนจะมาแนะนำเครื่องปั๊มนมรุ่นอะไรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Attitude Mom นั่นก็คือนี่ค่ะ Little Plus Pro ทู นะคะ แล้วก็ Galaxy ทู ค่ะ ก่อนที่จะไปรายละเอียดของตัวเครื่องปั๊มนมนะคะ เรามาย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่งว่า Attitude Mom เนี่ยเขามี ห้า โหมดการทำงานอัจฉริยะนะคะ เริ่มที่โหมดแรกนั่นก็คือโหมดการดูดหรือ Expression Mode นะคะ จะเป็นการดูดยาวๆครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็จะช่วยระบายน้ำนมได้อย่างดีนะคะ โหมดที่สองนะคะจะเป็นโหมดกระตุ้นนะคะ หรือ massage mode นะคะ โหมดนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมด้วยโดยการที่แบบว่าดูดสั้นๆกระตุ้นตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ โหมดที่สามนั่นก็คือโหมด two in one นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างโหมดที่หนึ่งและโหมดที่สองนั่นก็คือโหมดดูดและโหมดกระตุ้นนะคะ เวลาเขาทำงานเขาก็จะโดดดูดสั้นๆนะคะ แล้วก็ดูดยาวอีกหนึ่งทีอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มการไหลของน้ำนมแล้วก็บรรเทาอาการเต้านมคัดตึงค่ะสำหรับโหมดที่สี่นะคะนั่นก็คือโหมดรีดน้ำนมนะคะ หรือ Double Frequency นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้ามากขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกันเต้านมอักเสบได้ด้วยค่ะ โหมดที่ห้าอันนี้เป็นโหมดใหม่ล่าสุดจริงๆเขามีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีในเครื่องปั๊มนมทุกตัวนะคะ อย่างตัว Galaxy เดิมนะคะ ก็ยังไม่มีซึ่งจะมีมา แว่วๆมาในนี้นะคะ เครื่องปั๊มนม Galaxy ทู นะ โหมดปั่นจี๊ดหรือ Spin Mode นะคะ ก็จะมีแรงดูดต่ำแล้วก็ดูดทีๆอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะช่วยนะคะกระตุ้นต่อมน้ำนมให้น้ำนมไหลเวียนดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผลิตน้ำนมได้มากขึ้นค่ะ มาเครื่องแรกที่เราจะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือเครื่องปั๊มนมของ Attitude Mom รุ่น Little Plus Pro ทู นะคะ อย่างแรกที่เราประทับใจนะ นั่นก็คือเรื่องแบบว่าสีขาวรูปลักษณ์สะอาดตานะคะ แล้วก็น้ำหนักที่เบามากเพียง สองร้อยห้าสิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือตัวเครื่องนี่แหละนะคะ แล้วก็จะมีนี่ใบรับประกันนะคะสำหรับคุณแม่ที่ซื้อเครื่องเตรียมไว้ก่อนที่น้องจะคลอดนะคะ ใบรับประกันเนี่ยเขาก็จะเริ่มนับจากวันที่น้องคลอดนะคะ ก็เริ่มไปเลยนะคะ ไม่มีการแบบว่านับตั้งแต่ตอนซื้อเครื่องอะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะคะ นอกจากตัวเครื่องแล้วเขาก็จะมีสายปั๊มนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถปั๊มได้ทั้งปั๊มเดี่ยวและปั๊มคู่นะคะ แต่มันเป็นเครื่องมอเตอร์เดียวนะคะ โดยการแยกปั๊มเดี่ยวปั๊มคู่ก็คือ ถ้าใช้ปั๊มเดี่ยวก็จะเป็นสายอันนี้สายเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นปั๊มคู่ก็จะเป็นสายที่แยกออกมาเป็นตัว Y แบบนี้นะคะ เราสามารถแบบว่าต่อกับกรวยปั๊มนมนะคะ ก็แยกสองทางเลย นอกจากสายแล้วก็จะมีเซตกรวยปั๊มฐานขวดอะไรเงี้ยนะคะ มาให้มาสองชุดเนาะ เดี๋ยวแม่แอนต่อให้ดูว่าใช้ออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นสายเข้าตัวเครื่องหนึ่งสายนะคะ ต่อเข้ากับกรวยปั๊มนมสองกรวยแบบนี้นะคะ ก็จะปั๊มเป็นแบบปั๊มคู่ได้นะคะ เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะอย่าลืมนะคะ แล้วเขาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นขวดนมเอาไว้เผื่อแบบปิดขวดแล้วก็ให้น้องกินนมได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์เอาไว้ชาร์จนะคะ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวเครื่องนะคะ เราสามารถชาร์จกลางคืนแล้วพกออกไปข้างนอกได้อ่ะทีนี้นะคะเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของตัวเครื่องนี้ดีกว่านะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเขาพัฒนามาใช่ปะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีดีกว่าเครื่องเก่าที่เป็น Little Plus Pro ธรรมดาเนาะโอเคนะคะ ที่ดีกว่านะคะมันก็คือระดับการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นในแทบทุกฟังก์ชันเลยนะคะ อย่างโหมดดูดนะคะ เดิมเนี่ยในเครื่องสีฟ้าๆ Little Plus Pro ธรรมดานะคะ เขาทำงานได้ที่หกเลเวลหรือ หก ระดับนะคะ ตัวนี้เขาจะเพิ่มมาเป็น เจ็ด ระดับนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนี่โหมดแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ก็จะทำให้แรงดูดเนี่ยดีขึ้น ดูดน้ำนมได้มากขึ้นนะคะ ส่วนโหมดที่สองก็จะทำงานได้ถึง ห้า ระดับเลยนะคะ โหมดกระตุ้นนี่ สาม สี่ ห้า นะคะ โหมดที่สาม two in one ก็สามารถทำงานได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับด้วยกันค่ะ โหมดที่สี่นะคะ โหมดรีดนะคะ ก็ทำงานได้ เจ็ด ระดับเช่นกันนะคะ อ่ะและที่พิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะก็คือโหมดที่ห้านั่นก็คือ Spin Mode หรือโหมดปั่นจี๊ดนะคะ ในเครื่องเดิมไม่มีอัปเกรดมาที่เครื่องนี้มีโหมดปั่นจี๊ดเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าครบทุกฟังก์ชันการทำงานนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วสำหรับตัวแม่แอนเองนะ แม่แอนว่าเครื่องนี้นะคะ เหมาะกับคนที่เขาเรียกว่าอาจจะปั๊มนมแบบอาจจะมีการเข้าเต้าด้วยปั๊มนมสำหรับกรณีที่น้องไม่มีเวลาเข้าเต้านะคะหรือมีน้ำนมเหลืออยู่หลังจากที่น้องกินนมแล้วนะคะใช้เครื่องนี้แม่แอนว่าก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับตัวเครื่อง Little Plus Pro ทู นะคะหรือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันอยากปั๊มนมอยากมีนมให้ลูกกินยาวๆนะคะแต่บัดเจ็ตไม่ถึงสำหรับการจะเอื้อมไปเครื่องแบบว่าระดับสูงหรือรุ่นสูงของเขานะคะก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพียงพอเหมือนกันนะคะสำหรับรุ่น Little Plus Pro ทู ค่ะก็แม่ๆก็ลองเลือกดูละกันนะคะนอกจากนี้นะคะที่แม่แอนชอบมากๆเลยนะคะก็คือตัวเครื่อง Little Plus Pro ทู นะคะมีปุ่ม pause หรือหยุดการทำงานนะคะแค่กดปุ่มนี้นะคะ นะมันสามารถหยุดการทำงานให้เราทั้งหมด ห้า นาทีเผื่อคุณแม่แบบว่ามีธุระปะปังอยากจะไปเข้าห้องน้ำนะคะหรืออยากจะไปดูลูกลูกร้องอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนะคะก็สามารถกลับมากดปุ่มแล้วก็เครื่องก็เดินในเวลาที่เรา pause ไปได้เลยนะคะต่อไปนะคะออนอกจากนี้แล้วยังสามารถล็อกหน้าจอได้โดยกดปุ่มฟังก์ชันเมนูตรงนี้ค้างไว้สามวินาทีนะคะเครื่องก็จะล็อกหน้าจอการทำงานนะคะเวลาลูกมาแบบเล่นเครื่องปั๊มนมเรานะคะมันก็จะสามารถแบบว่าไม่เปลี่ยนโหมดอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะโอเคดีมากๆเลยนะคะสำหรับแบตเตอรี่นะคะเครื่องนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะก็สามารถชาร์จสี่ชั่วโมงเต็มนะคะแล้วก็ใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยเรียกว่าดีมากๆเลยนะคะต่อไปเดี๋ยวเราไปรีวิวเครื่องปั๊มนม Galaxy ทู กันค่ะ อ่ามาถึงเครื่อง Galaxy ทู นะคะแกะกล่องออกมาก็จะได้ของแบบประมาณนี้เลยนะโอเคนะคะเรามาดูกันที่ตัวเครื่องก่อนดีกว่านะคะตัวเครื่องเนี่ยเครื่องเดิมจะเป็นแบบว่ากลมๆแป้นๆแบนๆใช่ป่ะแต่ตัวนี้นะคะมาในแบบว่าลักษณะแบบวงรีนะคะสวยงามที่สำคัญคือแม่แอนชอบไฟมากเลยค่ะ นี่โหไฟแบบให้ความรู้สึกล้ำนะคะแล้วก็มาด้วยการทำงานเหมือนเดิมนะคะเป็นสองมอเตอร์อัจฉริยะนะคะสามารถปรับโหมดแยกข้างการทำงานได้ระหว่างเต้าซ้ายและเต้าขวานะคะอย่างเช่นขวาอยากปั๊มแรงๆซ้ายอยากปั๊มเบาๆนะคะเราสามารถแยกปรับโหมดได้อย่างอิสระเลยนะคะซึ่งสายก็จะเป็นแบบว่าสายแยกเดี่ยวนะคะอันนี้นะหนึ่งสายต่อหนึ่งข้างการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะคะตัวเครื่องเนี่ยเปิดขึ้นมาก็จะหน้าตาแบบล้ำแบบนี้อย่างที่บอกไปนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีนวัตกรรมใหม่นะคะเป็น micro air pump นะคะที่ทำให้เราสามารถแบบว่าดูดหรือปั๊มนมได้อย่างนุ่มนวลนะคะแต่ว่ายังดูดได้ล้ำลึกเหมือนเดิมเลยนะคะส่วนฟังก์ชันการทำงานอย่างที่บอกว่า สามารถทำงานแยกข้างได้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องพร้อมกัน เปิดเครื่องมานะคะอย่างด้านนี้นะคะด้านซ้ายนะคะเราก็จะสามารถแบบว่าทำงานได้โหมดนี้เลยนะคะทั้งหมดห้าโหมดด้วยกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะโหมดแรกที่โหมดดูดนะคะสามารถปรับระดับได้ถึงเจ็ดระดับด้วยกันนะคะต่อไปโหมดที่สองนะคะเป็นโหมดกระตุ้นนะคะเราสามารถทำงานได้ถึงห้าระดับด้วยกัน ส่วนโหมดที่สามก็คือเป็นโหมด two in one นะคะ เราก็สามารถทำงานได้ถึง เจ็ด ระดับด้วยกัน ส่วนโหมดที่สี่เป็นโหมดรีดนะคะ นี่ ทำงานได้ เจ็ด ระดับเหมือนกันนะคะ โหมดสุดท้ายนะคะ หรือ Spin Mode หรือที่เรียกว่าโหมดปั่นจี๊ดนะคะ นี่เลยนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าที่ชอบมากก็คืออันเนี้ยเพิ่มจากเครื่อง Galaxy เดิมมาเป็น Galaxy ทู เนี่ยเขาเพิ่มโหมดปั่นจี๊ดขึ้นมานะคะ แถมยังสามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับด้วยกัน นี่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ คือเรียกว่าดีงามมากๆเลยค่ะ ลืมลืมอีกฟังก์ชันหนึ่งที่แม่แอนว่าเฮ้ยเขา add เข้ามาแบบมีประโยชน์มากนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชันการสวิตช์นะคะ อย่างเช่นกรณีบางทีแม่แอนปั๊มนมข้างนี้เต็มขวดแล้ว ข้างนี้ยังไม่เต็มขวดแต่เราไม่อยากหยุดการทำงานทั้งสองเต้าพร้อมๆกันนะคะ เราสามารถใช้ปุ่มสวิตช์ได้นะคะ อย่างเช่นนี่ อันนี้มันก็จะหยุดข้างนี้ไปเห็นปะเราก็จะสามารถแบบว่ายังคงปั๊มนมข้างนี้อยู่นะคะ ข้างนี้ที่นมเต็มขวดแล้ว เราก็สามารถพักเบรกนะคะ ไปเทนมลงขวดได้ แล้วก็สามารถกลับมาอ่ะสลับข้างได้อีก หรือจะสามารถสลับกลับมาปั๊มคู่ได้อีกด้วยนะคะ เป็นฟังก์ชันที่แบบว่าเจ๋งแจ๋วมากๆเลยค่ะ มาพูดถึงสเปคตัวเครื่องนะคะ น้ำหนักตัวนี้นะคะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า กรัมนะคะ เรียกว่าก็ไม่ได้หนักมากมายอะไร เพราะว่ายังไม่ถึง สี่ ขีดเลยอะคือถือแบบสบายๆ และที่ที่สำคัญคือขนาดกระทัดรัดมากนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ความจุเขาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะ เรียกว่าชาร์จ สี่ ชั่วโมงเต็มนะคะ และถ้าสมมุติพกไปข้างนอกปั๊มเนี่ย เราสามารถปั๊มได้ทั้งหมดนะคะ ในกรณีที่เราใช้ปั๊มเดี่ยวข้างเดียวนะ ปั๊มได้ถึง สิบหก ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาที แต่ถ้าคุณแม่ปั๊มคู่นะ ก็สามารถใช้ได้ถึง แปด รอบปั๊มนะคะ รอบละ สามสิบ นาทีเหมือนกัน วันหนึ่งเนี่ย แปด รอบก็เรียกว่าคุ้มเกินคุ้มแล้วนะที่จะใช้งานนะคะ คือทุกวันนี้แม่แอนอะไม่ได้ปั๊มนมวันหนึ่งแปดรอบ ปั๊มวันละประมาณ สาม รอบแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะชาร์จแค่วันเว้นวันแค่นั้นเองค่ะ แล้วถามว่าทำไมต้องใช้เครื่อง Galaxy ทู นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าแรงดูดเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม เอ็ม เอช จี ต่อข้างเลย ถ้าเทียบกับเรื่องเครื่อง Little Plus Pro ทู นะคะ อันนั้นน่ะมอเตอร์เดียวแรงดูดก็จะอยู่จะอยู่ที่ สี่ร้อย เอ็ม เอ็ม เอช จี นะคะ จะเบากว่า แล้วก็ที่สำคัญคือต้องแชร์สองข้างด้วยนะคะ แม่แอนก็เลยอยากเชียร์ให้ทุกคนนะ ถ้ามี budget ซื้อเครื่อง Galaxy ทู ไปเลยนะคะ เครื่องเดียวจบ สบายใจแม่นะคะ ลูกมีนมกินยาวๆ แบบ baby เกนแน่นอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แม่แอนชอบมากนะคะ เขามีระบบ power protection นะคะ ที่ปิดกั้นการรับกระแสไฟจากภายนอกที่ไม่รู้จักนะคะทำให้ลดความเสี่ยงที่ตัวเครื่องจะเสียหายได้นะคะ และอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าแสงไฟนี้เนาะสีฟ้าๆนะคะทำให้เวลาเราปั๊มในตอนกลางคืนในห้องนอนแบบเวลาลูกหลับนะย่องขึ้นมาปั๊มนมกลางดึกอะไรเงี้ยนะคะ เราสามารถมองเห็นตัวเลขชัดเจนกดปุ่มได้สบายนะคะ ไม่ต้องแบบว่าลูบๆคลำๆไม่ต้องมาเปิดแสงไฟหรือโคมไฟนะคะทำให้ลูกตื่นในตอนกลางคืนด้วย อ่านี่ในกล่องนะคะเขายังมีใบรับประกันมาให้ด้วยนะคะ เงื่อนไขเดียวกันก็คือ ถ้าลูกยังไม่คลอดใบรับประกันยังไม่เดินนะคะ <laughs> โอเค นอกจากนี้นี่เขายังมีนะคะเป็นบัตร วี ไอ พี card สำหรับเครื่อง Galaxy ทู นะคะ ทุกคนที่ซื้อเครื่อง Galaxy ทู จะได้บัตรใบนี้นะคะ สิทธิพิเศษเขาก็คือใช้เป็นส่วนลด on top ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็คือลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าซื้อครบ พัน บาทนะคะ ก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะเอ่อนอกจากนี้ยังได้รับสิทธิ์ของขวัญวันเกิด หนึ่ง ครั้งด้วยนะคะ อันนี้ก็เริ่มนับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสี่ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม หกห้า ก็คือวันที่แบบแม่แอนได้เครื่องมาเลยนะ ดีงามมากๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแบบว่ารีวิวนะคะ เครื่องปั๊มนมทั้งสองรุ่นทั้ง Galaxy ทู แล้วก็ Little Plus Pro ทู นะคะ แต่ละเครื่องมีการใช้งานยังไงนะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ แม่แอนพูดได้อย่างละเอียดไปแล้วนะคะ แต่ก็จะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน ถ้าใครมี budget รุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นเดียวจบไม่ต้องไปเว่นเวอร์ไม่ต้องไปร้องขอที่ไหน เพราะว่าแม่แอนว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วล่ะ โอเคนะคะสำหรับฝากไว้อีกเรื่องนะ เครื่องปั๊มนม Attitude Mom ทุกรุ่นนะคะ เขาได้รับการรับรองผ่านมาตรฐาน Next Generation Electric Breast Pump ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะ โอเค ก็ติดตามข่าวสารนะคะว่าเขามีโปรอะไรราคาเท่าไหร่มีของแถมอะไรได้ที่เพจ Attitude Mom นะคะ วันนี้แม่แอนขอตัวลาไปก่อนค่ะ หวังว่าคุณแม่ทุกคนนะคะ คงจะได้สาระกับเครื่องปั๊มนมนะคะ แล้วก็ตัดสินใจได้สักทีว่าจะเลือกเครื่องปั๊มนมยังไง รุ่นไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ